ดีมิทรี เมนซิคอฟครับยื่นคำร้องทางกฎหมายต่อ ONE Championship กรณีละเมิดสัญญาครับนี่เป็นข่าวโดยดิโมธีวินตันจากเว็บไซต์สื่อกีฬาชื่อดังอย่าง Low Kick เอ็ม เอ็ม เอ ครับลงมาโพสต์เอาไว้ตรงนี้พูดถึงเรื่องราวของดีมิทรี เมนซิคอฟครับนักสู้จอมโหดของรายการ ONE โดยนักชกวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากรัสเซียคนนี้นะครับก็มีรายการขึ้นชกมาล่าสุดนะคือการชนะน็อกสินสมุทรกลิ่นมีนะครับแล้วก็ก่อนหน้านั้นก็มีชนะมูซีนซาฟีแล้วก็มีชนะรุ่งราวีสิบสองพี่น้องนะครับถ้าเปิดตัวเนี่ยเขาได้ชิงก็คือเปิดตัวแพ้ริเกียนอัลเซลแต่ว่าตามสัญญาอะไรต่างๆนานานะครับก็เกิดเป็นประเด็นขึ้นมาแล้วครับเนื่องจากเจ้าตัวเองก็ดูว่าถ้าจะไม่พอใจแล้วครับแม้ว่าจะมีรายการกับเต็งหนึ่งเร็วๆนี้แต่ไฟเจอเต็งหนึ่งครั้งนี้อาจจะเป็นไฟสุดท้ายกับเขาก็ได้เพราะเขาดูว่าจะเคืองนะครับทีมงานกฎหมายของเขานะครับตอนนี้ก็เหมือนว่าจะสั่งให้ฟ้อง ONE เป็นที่เรียบร้อยแล้วโดย ONE นะครับนิสัยไม่ดีครับทำผิดสัญญากับเขาพูดถึงเรื่องราวนี้นะครับแฟนมวยหลายท่านก็เข้ามาให้ความสนใจแล้วครับกับเรื่องนี้บอกว่าซอแววจะเหมือนการตลาดเอาแต่มวยที่ทำเงินได้ส่วนนักมวยที่มีค่านิยมน้อยก็ต้องรอไปก่อนไม่คุ้มกับการจัดการชกในช่วงหลังนะครับเริ่มมีการเอาใจช่วยค่ายใหญ่ๆมากขึ้นเน้นเอามวยที่มีค่านิยมมาชกบ่อยจึงเป็นเหตุเกิดเรื่องกรณีดังกล่าวนะครับถ้ายังเป็นแบบนี้ค่านิยมมวยวันอาจจะน้อยลงเอานะครับก็คือเซ็นนักชกเข้ามาแล้วก็ทำไม่ได้ตามสัญญาที่ให้ไว้กับเขานะครับอย่างเช่นให้รายการน้อยบ้างหรือว่าให้อะไรไว้บ้างนะครับมันก็จะไม่ค่อยดีมากนักระบบการทำงานตรงนี้ของวันก็อาจจะดูว่าจับตามกระแสซะส่วนใหญ่ความมืออาชีพก็อาจจะลดน้อยลงนะครับก็คือความมนต์ขลังนั่นแหละอย่างเช่นเรื่องการไต่ ranking การวาง ranking การประกบคู่มวยนะครับแล้วก็ยิ่งมีข่าวนะครับที่สินสมุทรออกมาพูดล่าสุดเนี่ยสินสมุทรบอกว่าวันจะให้คู่ชกกับผมอีกแล้วนะครับแต่ผมต้องปฏิเสธก่อนอะไรประมาณนี้นะเนี่ยขนาดสินสมุทรอะที่แพ้เขายังมีรายการต่อเนื่องกว่าเขาเลยนะครับแต่มันก็อยู่ที่สัญญาแล้วครับว่าเรานั้นทำกับรายการไว้อย่างไรว่าจะมีปีนึงอยากจะชกกี่ไฟต์ปีนึงอยากชกกี่ไฟต์อะไรอย่างนี้อยู่ที่สัญญาเลยนะครับเพราะบางคนนะครับเราก็เห็นว่าเขาทำสัญญาไฟต์ต่อไฟต์อ่ะมีเหมือนกันนะครับสัญญาไฟต์ต่อไฟต์ส่วนอย่างเช่นนักชกที่ได้รับสัญญาวันใหญ่อะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยจะเป็นสัญญาแบบรวบปีนะครับก็คือหลายๆไฟต์นะครับล้านกว่าบาทเนี่ยหลายไฟต์ประมาณสัก สามสี่ ไฟต์จะเป็นอย่างนี้เหมือนกันนะครับก็อยู่ที่สัญญาแล้วส่วนนักชกที่ไม่ได้เป็นนักชกขอเข้าอ่ะหรือว่าเป็นนักชกที่ดังอยู่แล้วเขาก็อาจจะมีความอีโก้หรือว่าต้องการไปในจุดที่สูงกว่านี้แหละครับเป็นเรื่องธรรมดาเป็นเรื่องปกติถ้าอย่างนักชกส่วนมากก็อาจจะแบบขอเข้าได้เข้าวันก็ยังดีเป็นบุญอะไรก็ว่าไปเป็นความฝันก็ว่าไปแต่ถ้าหากอย่างคนนี้อย่างดิมิทรีเขาอาจจะมองไปจุดที่สูงกว่านี้นะครับหรือว่ายังอยากจะพัฒนาอยู่เพราะว่าอย่างที่บอกน้องเองก็อายุยังไม่เยอะนะครับตอนนี้อายุ ยี่สิบเจ็ด ปีเท่านั้นไกลๆก็ถือว่ายังดีกว่ามวยไทยบ้านเราอยู่นะครับการที่จะจัดบางรายการอ่ะบ้านเราจัดใครก็ไม่รู้มาชิงแชมป์กันก็มีเลยตอนนี้วันอาจจะกลัวว่าวันจะถอยหลัง กลับไปจัดคล้ายๆมวยไทยหรือเปล่านะครับมวยไทยในบ้านเราเคยได้ยินใช่ไหมครับแบบว่าเอาใครก็ไม่รู้มาชิงแชมป์รุ่นนี้อยู่ดีๆแชมป์รุ่นนี้ก็ไม่ได้ไม่ได้มีให้ชกทั้งๆที่เขาก็พร้อมชกนะแต่ไม่เอาเขามาชกเอาคนอื่นมาชิงเลยเพราะว่าชกวันไม่ครบกำหนดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะเป็นระบบมั่วซั่วเหมือนมวยบ้านเราอะนะครับจริงๆก็ต้องยอมรับว่าเบื้องหลังของมวยบ้านเราก็มีการจัดอันดับมีอะไรกันประชุมกันทุกสัปดาห์แหละเพียงแต่ว่าบุคลากรนักมงนักมวยต่างๆนานาก็ต้องจัดเอาใจช่วยค่ายก็ต้องยื่นข้อเสนอให้ค่ายนั้นมาเป็นแชมป์บ้างไหมอะไรเงี้ยให้ลองชิงบ้างไหมก็วนๆกันไปสมสมบัติผลัดกันชมบ้านเราชอบจะใช้คำนี้แต่ว่าถ้าหากอยากจะเป็นองค์กรมืออาชีพมากขึ้นนะครับยึดตามหลัก ranking เยอะๆเหมือนรายการการต่อสู้ศิลปะการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่สุดในโลกอะไรเงี้ยมันก็มีเขาทำอยู่เขายึดตามอันดับ ranking โลกจริงๆเลยนะครับหรือว่าจะจัดเฉพาะ super fight อย่างพวกมวยสากลอย่างพวกอิโนเอะก็อาจจะมี fight warm fight หนึ่งแล้วก็ไปจัดเป็น super fight เอามวยที่ไม่เคยแพ้กันไม่เคยแพ้ใครเลยมาชิงแชมป์เอาแชมป์ข้ามรุ่นเอารุ่นข้ามแชมป์อะไรวนไปอย่างเงี้ยอันนี้ก็ถือเป็นอีกหนึ่งมนต์ขลังกันนะครับโอเคครับเดี๋ยวลองไปฟังรายละเอียดที่เขาพูดมานะครับหรือว่าลงมาในข่าวนะครับเขาบอกว่าดิมิทรี เมนซิคอฟครับนักมวยไทยรุ่นไลท์เวทเตรียมฟ้องร้อง ONE Championship ในข้อหาไม่สามารถจัดหาไฟชกตามที่ระบุไว้ในสัญญาได้นะครับอันนี้ชัดเจนนะครับ ONE ไม่สามารถจัดไฟตามที่ระบุในสัญญาให้เขาได้ ทั้งนี้ดิมิทรีได้แจ้งทาง ONE ผ่านทางทีมกฎหมายและผู้จัดการของเขาว่ามีแผนจะเป็นนักกีฬาไร้สังกัดหลังเสร็จสิ้นไฟที่ขึ้นชกกับเต็งหนึ่งสมบูรณ์ทรัพย์ในรายการวันลุมพินีวันศุกร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ การตัดสินใจดังกล่าวเป็นผลจากการที่ไม่มีไฟชกเลยตลอดปี สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา และทางวันเองเสนอไฟมาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้นดิมิทรีผู้ซึ่งมีสถิติการชกในวันที่น่าประทับใจคือชนะสาม และแพ้เพียงแค่หนึ่งครั้งซึ่งชัยชนะทั้งสามครั้งนั้นมาจาก ที เค โอ และ เค โอ ด้วยกันทั้งสิ้นซึ่งนะครับเขาก็กล่าวบอกนะครับตัวแทนฝ่ายกฎหมายของเขาเน้นย้ำว่าทางนักกีฬาเนี่ยได้แจ้งไปทางวันหลายต่อหลายครั้งว่าพร้อมชกแต่ว่าก็ไม่มีการตอบรับจากทางวัน และเมื่อไฟที่คิดว่าจะได้ชกในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาเนี่ยมันก็ต้องเป็นหมันไปทีมกฎหมายจึงสรุปได้ว่า เป็นที่ทางวันเองที่เป็นฝ่ายละเมิดข้อกำหนดตามสัญญาในเรื่องการหาไฟขึ้นชกอ่ะแสดงว่าเขามีรายการเดือนธันวาถูกไหมครับแล้วทีนี้ อพอรายการมันเป็นหมันไปมันไม่ได้ชกตรงนี้อาจจะผิดสัญญาหรือไม่ผมดูว่าอาจจะไม่ได้ผิดอะไรมากมายนะเพราะวันก็เสนอให้อยู่แต่มันอาจจะเกิดเหตุอุบัติเหตุวันก็อาจจะอ้างตรงนี้ก็ได้นะครับ เขาก็อ้างอิงครับจากประสบการณ์ของเขาเองด้วยบอกว่าได้ขึ้นชกแค่ปีละครั้งมันจะไปพอยาไส้อะไรล่ะ นี่มันคือการละเมิดข้อตกลงระหว่างเรา เขาบอกว่าหลังไฟวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ผมจะเป็นอิสระนะครับเขาจะเป็นอิสระจาก ONE เขาก็วิพากษ์วิจารณ์ ONE นะครับที่ชอบจัดไฟ rematch ให้ชกกับคนที่เขาเคยเอาชนะมาได้อยู่ตลอด และระบุถึงความยากลำบากในการติดต่อสื่อสารกับทีมงานฝ่ายประกบคู่มวยของทางองค์กรอ่ะ เขาบอกว่าอย่างนี้แสดงว่า ONE ก็เสนอไฟให้เขานะครับอย่างเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เขาบอกว่าทาง ONE เนี่ยเสนอมา ให้เขาแค่หนึ่งครั้งเท่านั้น นั่นอาจจะหมายความว่าในปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ย ONE เสนอคู่ชก คนที่เขาเคยชนะมาได้ให้เขาแต่เขาไม่ชกนั่นเองครับ ส่วนผู้จัดการของเขานะครับก็เน้นย้ำว่าการเซ็นสัญญาแบบสุดพิเศษกับทางนักกีฬาเนี่ย ควรจะหมายถึงว่ามีไฟชกอย่างต่อเนื่องตามปกติ ซึ่งในกรณีของดีมิทรีเนี่ยมันไม่ได้เป็นแบบปกติอ่าก็อาจจะดูเหมือนว่าเฮ้ย ไปจัดให้คนอื่นมากกว่าหรือเปล่ามันไม่ได้เป็นตามระบบปกตินี่นี่หว่าอะไรอย่างนี้ โอเคครับผมว่าถ้าเขาออกมาตีข่าวแบบนี้แสดงว่าอาจจะต้องการ มีอะไรกับ ONE หรือเปล่าอย่างเช่น ถ้าหากเขาชนะไฟต์ต่อไป ONE อยากให้เขาอยู่เนี่ย อาจจะต้องเสนอการชิงแชมป์ให้กับเขาหรือไม่นะครับ ตรงนี้ก็อาจจะมีความเป็นไปได้ เพราะว่าสมมติว่าถ้าชนะแล้วแล้วก็แล้วไป สมมติชนะน็อกหรือชนะธรรมดาก็แล้วไปนะครับ หรือว่าแพ้หรืออะไรก็แล้วไปแหละก็อาจจะออกหรืออะไรนะแต่ว่าถ้าหากชนะเนี่ยแล้ว ONE มาประกาศว่ายินดีด้วยดิมิทรี เมนซิคอฟคุณเก่งจริงๆไฟต์ต่อไปเราจะให้คุณชิงแชมป์ อ่าเขาก็อาจจะอยู่ต่อแล้วก็รอป้องกันแชมป์เส้นนี้ไปเรื่อยๆ อ่านะครับอาจจะเป็นทรงๆนี้ก็ได้เนาะ หรือเขาอาจจะตลบหลัง ONE ด้วยการที่โอเคครับผมรับชิงแชมป์แต่ว่าขอเซ็นสัญญาไฟต์ต่อไฟต์ได้ไหมอันนี้ถ้าเป็นแชมป์ ONE คงไม่เอาเนาะ เพราะว่าสมมติว่าถ้าเขาได้แชมป์ไปแล้วอ่ะแล้วจะมาเซ็นไฟต์ต่อไฟต์มันก็หมายถึงว่าแชมป์มันก็จะลอยไปอยู่กับเขาอะดิครับ ก็เป็นได้หลายทางครับหนึ่งงอนจริงสองก็โยนหินถามทางออกมาก่อนแหละบอกว่า ผมเนี่ยเก่งนะถ้าผมชนะไฟต์หน้าเนี่ยคุณต้องให้ผมชิงแชมป์แล้วเพราะว่าถ้าไม่ให้ผมชิงเนี่ยผมหนีแน่อะไรประมาณนี้นะครับ โอเคครับนี่คือเรื่องราวของดีมิทรี เมนซิคอฟที่นำมาพูดคุยกันแล้วก็เรื่องราวของ ONE ที่ทำให้เขาไม่พอใจนะครับโดยสรุปได้เนี่ยผมก็สรุปได้ว่าโอเค ONE ก็น่าจะเสนอไฟให้เขาอยู่แหละ แต่ว่าเขาก็มีตกลงบ้างไม่ตกลงบ้าง ไฟที่เขาไม่ตกลงก็คือการที่จะให้เขาไปชกกับนักชกที่เขาเคยชนะมา อย่างเช่นมูซีนซาฟีสินสมุทรกลิ่นมีหรือลุงลาวีศิษย์สองพี่น้องนั่นเอง อ่าแล้วก็ถ้าหากเป็นไปได้เขาชนะไฟต์ต่อไปอาจจะต้องให้เขาไปชิงแชมป์ อีกครั้งหนึ่งอาจจะต้องให้เขาไปชิงแชมป์กับริเกียนนะครับเพื่อที่ เขายังอยากจะอยู่ต่อแต่ว่าถ้าเขาแพ้ล่ะก็แล้วไปนะครับโอเค นี่เป็นข่าวๆที่นำมาฝากกันครับแสดงความคิดเห็นได้นะครับแฟนมวยรักใครชอบใครเชียร์ใครถ้าใครยังไม่ติดตามฝากติดตามด้วยนะครับนี่คือช่องของคนที่รักมวยชอบมวยครับสถานีมวยไทยรวบรวมข่าวสารวงการมวยครับ